เฮ้ยน้อง เล่นอย่างนี้ไม่ถูกนะ มันเราต้องดึงแบบขึ้นมาสูงๆนี่ผ่านไหล่ไหมขึ้นผ่านไหล่ไปดึงแค่นี้ เดี๋ยวอ๋อนี่เฮ้ยพี่เป็นใครวะมาสอนกูอ่ะ โอ้โหเย็ดเค ครับน้องโอ้โหน้องหุ่นดีมากเลยอ่ะน้อง
ไม่ขนาดนั้นพี่ไม่ขนาดนั้นครับ
ไม่ขนาดนั้นเลยน้องสูงเท่าไหร่อ่ะ
195ครับผม
ตูรู้สูง176ดูเนี้ยงเลย <laughs> นี่หนัก95น้องหนักเท่าไหร่ครับ
97ครับ
โทษน้องชื่ออะไรครับ
พีครับผมชื่อพีครับ
นี่น้องพีเล่นกล้ามอย่างเดียวหรือว่าเป็นนักกีฬาอย่างอื่นด้วยครับเนี่ย
ส่วนตัวเพิ่งมาเล่นกล้ามตอนโตครับเพราะจำเป็นต้องเล่นเพราะว่าผมเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลอาชีพของประเทศไทยใช่แล้วก็เล่นทีมชาติไทยด้วยนะครับเคยเล่นทีมชาติไทย
ว้าว ว้าวอันนี้น้องเป็นนักกีฬาทีมชาติของบาสเกตบอลถึงว่าดูตัวโคตรสูงเลยหุ่นดีมากครับต้องบอกว่าน้องพีเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
มี body ที่โคตรหล่อสามารถที่จะแข่ง
หน้าหล่อด้วยพี่
หน้าหล่อด้วย <laughs> อันนี้ไม่เถียงมาดูดิหน้าโคตรหล่อด้วยเข้มหล่อเชียวเดี๋ยวพี่ขอรบกวนน้องมาสัมภาษณ์มาเป็นแขกรับเชิญในช่องพี่ได้ไหมครับ
ครับผม โอ้ยินดีเลยครับ
เพราะว่าขอบคุณมากเพราะพี่เองที่จะทำในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็น
อืม
ไอดอลของคนรุ่นใหม่ๆทางด้านว่าเอ้ยเราเป็นคนที่รักษาสุขภาพรักษารูปร่างออกกำลังกายแล้วหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีแล้วก็เสริมบุคลิกภาพดีเป็นยังไงแล้วน้องเองเป็นนักกีฬาบาสทีมชาติด้วยน้องเริ่มยังไงเล่นยังไงนะครับแล้วก็จะแนะนำทริคต่างๆให้กับน้องๆที่สนใจที่จะเล่นกีฬาบาสด้วยนะครับ
เยี่ยมเลยครับ โอ้เยี่ยมเลยครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับเดี๋ยวเจอกัน
แจ๋วเลย โอเคครับ
โอเคครับมาต่อกันที่คลิปของน้องพีนะครับที่เมื่อสักครู่นี้ ผมได้ไปเจอน้องพีเขาออกกำลังกายอยู่ในฟิตเนสแล้วก็ดันบังอาจไปแนะนำการออกกำลังกายของน้องเขาซึ่งผมต้องบอกว่าน้องเขาหุ่นดีมากแล้วก็เป็นคนที่มี anatomy ที่ดีครับสามารถที่จะ เล่นไปถึงระดับนานาชาติหรือว่าระดับโลกได้เลยถ้าเกิดน้องเขายังไม่ทิ้งนะครับตอนนี้ปัจจุบันโทษน้องพีอายุเท่าไหร่ครับ
25ครับอีกไม่กี่เดือนจะ26แล้วครับ
ถือว่าเบญจเพสพอดีปีนี้
ใช่ครับ
ครับก็ไม่ทราบว่าน้องพี เริ่มเล่นบาสตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ผมเริ่มเล่นบาสตอนอายุเท่าไหร่ถ้าคร่าวๆประมาณม เล่นก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กคือประมาณมหนึ่งครับตอนนั้นก็ประมาณเท่าไหร่ 12 ใช่12
12 13
13แต่เริ่มมารู้สึกอินกับมันจริงๆคือตอนมสอง
ครับ
เพราะว่า ตอนนั้นคือเราก็ อ่ะดูการ์ตูนบาสมาแล้วมันเท่รู้สึกว่าเอ้ยใครที่ dunk ได้คนที่เล่นบาสจะรู้จักสแลมดังเนาะเอ้ยมันเท่อะผมรู้สึกแบบ
สลัมดัง
dunk ได้สาวกรี๊ดอ่ะมันดูเท่นะ คือไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นว่าเอ้ยฉันต้องเป็นทีมชาติต้องเป็นนู่นเป็นนี่ไม่มีอย่างอื่นนอกจากอยาก dunk ได้
ครับ
เหตุผลเดียวจริงๆครับแล้วก็ทะเยอทะยานพยายามกระโดดโดดได้แค่แตะปลายเชือกเองแป้นยังไม่ถึงเลยพี่แรกๆแต่ก่อนผมตัวเล็กแต่ก่อนผมสูงแค่170เองครับตัวนิดเดียว
ตอนนั้นน้องพีสูงประมาณเท่าไหร่ โอ้ เฮ้ยตอนอายุ13นะ
ใช่ใช่พี่ตัวนิดเดียวคน168ไม่ถึง170ประมาณนั้นเข้ามหนึ่ง
อันนี้ไอ้ที่เขาว่าเล่นบาสแล้วทำให้ตัวสูงขึ้นแสดงว่ามันก็จริงนะครับ
ผมว่ามันเป็น factor เป็นปัจจัยหนึ่ง
อ๋อ
ปัจจัยหลักเลยเพราะว่าอย่างทุกคนที่ออกกำลังกายก็น่าทราบดีว่ากีฬาที่มันมี Impact กับจอยอะไรอย่างเงี้ยมันกระตุ้นใช่ครับพี่ใช่
มันทำให้สูงขึ้น อ๋อเฮ้ยจาก170กว่าๆตอนอายุ13จนปัจจุบันนี้อายุ25ขึ้นมาถึง190กว่า
ใช่ ใช่ครับ
นี่มันสูงช่วงคือไม่ได้สูงเร็วด้วยนะคืออายุ 10ตอนนั้น13
ใช่ครับ
14นี่ก็ถือว่ามา25นี่สูงปี๊ดเลยนะ
ยังเด็ก ใช่ครับค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือผมเล่นกีฬาทุกวันสองผมกินนมเยอะมากพี่
สูงเร็วมาก อ๋ออ่า
ผมกินนมแกลลอน2 ลิตรอย่างเงี้ยไอ้แกลลอนใหญ่ผมกินวันเดียวไม่เกิน2
ครับ
วันจะกินแทนน้ำเลยกินแข่งกับน้องชายมีน้องชายจะกินแข่งกันใครกินเยอะกว่าเก่งกว่า
อ่า
ขิงกันไม่ยอม
อ๋อ
ไม่ยอม
แล้ว เฮ้ยแต่จริงๆนมมันมีแคลเซียมเยอะนะครับต้องระวังเรื่องแคลเซียมด้วย
สำคัญมากใช่ครับแล้วก็พักผ่อนผมเป็นคนนอนเร็วมากประมาณไม่เกิน3
อ๋อ
ทุ่มตอนเด็กแต่มันไม่เหมือนสมัยนี้ที่มีสื่อมีอะไรเยอะอะ
ครับ อ่าฮะ
สมัยผมเด็กก็ 2 ทุ่มครึ่งสะเก็ดข่าวจบก็นอนแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ฮะ
แล้วน้องพีเริ่มเข้าทีมชาติตอนอายุเท่าไหร่ครับเล่นบาสไง
ผมเริ่มติดธงครั้งแรกเลยคือเป็นธงเล็กคือเยาวชนทีมชาตินะครับเยาวชนทีมชาตินี่ติดครั้งแรกตอนม .5 ตอนนั้นอายุ17
ครับ อ่าฮะ
ใช่ครับไปแข่งที่ประเทศ อินโดนีเซียใช่
ครับ
ได้แชมป์กลับมา
อ่าฮะ
ใช่ครับไปแข่งที่อินโดนีเซียแล้วตอนนั้นคือเป็นรายการ ผมจำชื่อรายการไม่ได้เป็นลงเกี่ยวกับรุ่นไม่เกิน18ปีเป็นนักเรียนกีฬานักเรียนพูดง่ายๆใช่ของเยาวชนทีมชาตินะครับ เป็น Southeast Asia ทีมที่เต็งคือแน่นอนฟิลิปปินส์
อ่าฮะ
บาสเขาระดับเทพเลยวัฒนธรรมอเมริกาเขาสูงมาก
ครับ อืม
ไม่ได้ expect ว่าจะชนะฟิลิปปินส์พี่
ครับ
ไม่ได้ expect เลยเพราะว่าอย่างน้อยคือได้เข้าชิงได้เหรียญเงินเนี่ยโหครั้งแรกของผมด้วยอ่ะกลับบ้านมาโว้ย act ตายมีเหรียญเงินกลับบ้าน
คือตั้งเป้าหมายไว้ไม่ถึงแต่ว่าเราทำได้ดีกว่า
ไม่ถึงครับแต่สุดท้ายเรา comeback กลับมาชนะฟิลิปปินส์
ครับ
84-80 ผมยังจำสกอร์ได้เลยใช่แบบโอ้ดีใจร้องห่มร้องไห้เป็นบ้าเลย
เออ เออเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังไว้สูงขนาดนั้น
ใช่ครับแล้วแบบโทรข้ามประเทศบอกพ่อพ่อแบบเออหนูทำได้แล้วแบบ
ครับ
ใครจะไปคิดที่วันหนึ่งจะชนะฟิลิปปินส์ผมไม่คิดไง
แล้วเริ่มสู่นักกีฬาสายอาชีพเป็นทีมชาตินะ เมื่ออายุ
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วคือเริ่มต้นเล่นลีกอาชีพครั้งแรกในชีวิตเลยคือม.5 เทอม2ครับเล่นทีมบ๊วยๆก่อน
เออ ถือว่าไวไหมไวไหมที่เข้าทีมชาติ
ใช่ ไวไหมสำหรับผมว่าไวนะครับไวมากแต่ว่าตอนนั้นก็เข้าไปก็เป็นเด็กให้ผู้ใหญ่เขาแบบ
ไวนะ
สอนแหละโดนผู้ใหญ่นวดโดนอะไรอย่างเงี้ยเกมนึงมี4แต้มอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ใช่แบบ
เออแล้วตอน เออ ยังไม่ถึงขนาดแบบ
ใช่ ใช่ครับก็ม.6 ก็เริ่มดีขึ้นหน่อยนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็ผมก็ได้ ย้ายเข้ามาสู่สโมสรใหญ่สโมสรหนึ่งใช่ ตอนนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่ทำให้ผมติดทีมชาติชุดใหญ่เลยเพราะว่าผมตั้งใจมาก
อ๋อ
ใช่ซ้อมหนักอะไรหนักแล้วมันเป็นโอกาสของผมผมโชคดีด้วยตรงที่ว่าเซนเตอร์ในทีมกับปีกในทีมตัวใหญ่ที่เขาเป็นทีมชาติอยู่แล้วรุ่นพี่เนาะ
ครับ อืม
เขาเจ็บสองตัวเลยทีมชาติสองตัวเขาเจ็บ
ตัวขาดพอดี
ใช่แล้วบวกกับว่าผมพร้อมมากผมคือ rookie หน้าใหม่ที่แบบกำลังพร้อมกำลังฟิตตอนนั้นผมอายุ20เองครับ
ครับ
กำลังฟิตเลยเขาก็เลยแบบเอ้ยโค้ชฝรั่งจะเรียกผมว่าบิ๊กพีใช่เพราะผมตัวใหญ่แล้วเขาจะเรียกบิ๊กพี
อืม
ก็เลยดันแบบเอ้ย you ต้องเป็น starter ละเป็นตัวจริงละผมก็ใช้โอกาสแต่ดีที่ทำออกมาได้ดีครับก็เลยเป็นโอกาสที่ดี
อืม อืม อืม
แล้วปกติคือถ้าเป็นนักบาสเนี่ยฮะเราเขาจะต้องซ้อมอะไรเป็นหลักครับปกติเลยเพราะแบบคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่านักบาสต้องซ้อมอะไร
แล้ว อืม
ซ้อมอะไรเป็นหลักเหรอครับแบ่งส่วนที่หลักๆนะครับมันจะแบ่งส่วนเลย ก็ตามเหมือนทุกกีฬานะสำหรับผมผมว่าก็คล้ายๆกันทุกกีฬาต่างกันแค่รูปแบบอย่างบาส ถ้าเราชูตไม่แม่นแน่นอนเราก็ต้องไปชูตซ้อมชูตเยอะขึ้นหน่อยบางคนชูตแม่นวิ่งเร็ว perfect และเลี้ยงบอลคล่องด้วยแต่ว่า body เขาไม่แข็งแรงเขาก็ต้องมาเสริม weight
อืม
ใช่ครับแต่ละคนจะต้องเสริมค่อนข้างต่างกันอย่างแต่ก่อนผมก็ตัวเล็กตัวผอมมากหนักแค่80กว่าเองครับแต่อาศัยกระโดดสูงแต่พอเริ่มโตมาเริ่มแข่งต่างประเทศบ่อยเริ่มรู้สึกว่าแบบพอไปแข่งกับฝรั่งเขาแบบโอ้โหแรงปะทะมันต่างอะผมบินขึ้นไปแล้วจริงแต่ว่าเขาชนผมหน่อยเดียวผมเป๋แล้วอะเลยแบบใช่เลยจำเป็นต้องเพิ่มมวล
อืม ไป เพราะว่า เอออย่างนักบาสต่างประเทศเนี่ยที่เราดูอย่าง
ใช่ครับ
MMA อย่างนั้นใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ครับ NBA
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 ใช่ครับ
ใช่ไหม พวกนั้นที่พี่เห็นก็คือพวกนี้จะมีมัดกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างใหญ่
ใช่ ใหญ่และชัดแข็งแรงมากครับ
ใหญ่ชัดแล้วก็ที่สำคัญคือเร็วพวกนี้เร็วด้วยคล่องตัว
ใช่ครับ มากครับ ไม่ได้เทอะทะเลยใช่ครับ
เออเขามีความแข็งแรงสูงมาก genetic กล้ามเนื้อดีมากเลยเพราะอย่างนั้นถ้าเกิดเราซ้อม
ใช่
weight เนี่ยเราซ้อม ซ้อม weight ในเชิงของเล่นบาสเนี่ยเราต้องซ้อมยังไงบ้าง
อย่างส่วนตัวผมชอบเล่น upper ให้ใหญ่เป็นหลักนะครับเพราะว่าอย่างเล่นในไทยอะผมก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วพอ upper ผมใหญ่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแล้วผมอัดขาให้แข็งแรงเอาขานี่เราวิ่งหรือว่าซ้อมประจำอยู่แล้ว
ครับ
พอ upper มันใหญ่แล้วแบบเราไม่ได้เทิร์ทท้าผมมองว่า พอเบียดเข้าไปปั้งเรามี impact เข้าไป แน่นอนมันเอาอยู่ยากครับ
เออ
แล้วขาเราแข็งแรงแล้วเรากระโดดสูงอยู่แล้วอย่างเงี้ยใช่พอปั้งไปทีนึงเขาเป๋ผมโดดขึ้นได้เลยใช่ใช่ครับเคลียร์ทาง
เคลียร์เคลียร์เราสามารถที่จะทำแต้มได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับน้องพีนี่ปัจจุบันนี้น้องพียังแข่งให้ทีมชาติอยู่ไหมครับ
ทีมชาติไม่ได้เล่นแล้วครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าใช่เลยแบบถอนตัวออกมาแล้ว3
อ๋อ
ปีแล้วครับไม่เล่นมาประมาณ3 ปีแล้ว
แล้วคืออาการบาดเจ็บที่ขาเนี่ยน้องพีเกิดจากการซ้อมหรือว่าเกิดจากการแข่ง
อ๋ออันนี้เกิดจากการใช้ชีวิตส่วนตัวและอุบัติเหตุ
อ๋อ
ไปประสบอุบัติเหตุมาใช่ครับ
อ๋อ ก็เสียดายนะเพราะไม่งั้น
ใช่ครับน่าเสียดายตอนนั้นกำลังขึ้นเลย
ที่ เพราะดูจากที่ได้สัมภาษณ์น้องพีมาเนี่ยน้องพีเป็นคนที่ชอบกีฬาบาสแล้วก็ค่อนข้างมุ่งมั่นทางด้าน
โอ้ หลงไหลมากครับ
เออ
หลงไหลกับมันมาก
แล้วคิดจะกลับไปอีกไหมถ้าซ้อม
แล้ว
ทีมชาติเหรอครับ ทีมชาติคิดจะกลับไปไหม50-50ครับตอนนี้คืออยู่ในช่วงที่ผมตั้งใจทำร่างกายมากกว่า
อืม ก็คือดูแลร่างกายให้ฟื้นกลับมา 100%เหมือนเดิมหรือว่าใกล้เคียงร้อยอะเนาะอันนี้น้องพีเนี่ยเป็นคนที่ซ้อม
ใช่ ใช่ ใช่
weight เดี๋ยวยังไงพี่รบกวนให้น้องพีช่วยแนะนำวิธีการฝึกซ้อมให้กับน้องๆเยาวชนที่สนใจจะเป็นนักบาสเฮ้ยว่านักบาสเนี่ยต้องซ้อม
อ๋อได้ครับ
weight ยังไงบ้าง
ได้คร่าวๆเนาะเดี๋ยวลองดูกัน
ครับผม
สบายมากเลยครับ
ไม่ทราบว่าจะมีอะไรถามไหมครับ
ถ้าสมมุติปกติแล้วอะนักบาสนะฮะเขากินอาหารเหมือนแบบคนปกติมาหรือนักกีฬาเขากินกันยังไงฮะนักบาสแบ่งกินแบบนักเพราะกายกิน6มื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นะครับผมว่าเอาตรงๆเพราะว่า ผมเองก็ไม่ได้เป็นคนมีวินัยเรื่องกินมากแล้วก็บ้านเราเขายังไม่ได้ปลูกฝังเรื่องโภชนาขนาดนั้นใช่แต่อย่างถ้าเกิดเป็นพวก
โภชนาการ
NBA อ่ะเขาจะมี meal plan มีอะไรของเขาแบบค่อนข้างเนี้ยบมากเลยถ้าคุมได้แน่นอนผมว่ามันดีกว่านะ
อืม
มันดีกว่ามากชัดเจนนะครับใช่
คุมให้มันเป็นวินัยจนมันไม่ต้องฝืน
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับคนที่ไม่เคยคุมเนี่ยพี่ว่ายากในการที่จะจัดสรรหาอาหารมากินเอง
ยากมากครับยากมาก
อืม มันทำให้ชีวิตยุ่งยากในแต่ละวัน
มันน่าเบื่อมันขี้เกียจด้วยนะใช่ผมว่า
มัน นั่นแหละก็คือมันความยุ่งยากเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
ตอนเป็นนักกีฬาเนี่ยเขาหาให้กินหรือว่าเราต้องหากินเองครับตอนเป็นนักกีฬาทีมชาติอะฮะ
อ่าถ้าเกิดอยู่ช่วงแข่งหรือว่าช่วงซ้อมที่อยู่กับทีมทีมจะเป็นคนจัดการอาหารให้หมดเลยใช่ครับแต่ถ้าเกิดช่วง off season เรากลับมาอยู่บ้านมาอะไรก็ต้องดูแลตัวเองเป็นหลักใช่
โอเคไม่งั้นเดี๋ยวเราไปให้รบกวนน้องพีได้แนะนำวิธีการฝึกซ้อมทางด้านรูปร่างเพราะว่าทำยังไงให้รูปร่างเนี่ย มีมัดกล้ามเนื้อที่สามารถที่จะสู้ในระดับนานาชาติระดับโลกได้ครับเพราะว่าในกีฬาบาสเองเนี่ยคนที่เล่นบาสในระดับโลกนะครับเขามีมัดกลุ่มกล้ามเนื้อเนี่ยมี muscle เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็มีความเร็วมีความแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นอย่างน้องพีเนี่ยเขาเคยเป็นทีมชาติเนี่ยเขาได้พบเจอได้แข่งกัน
ใช่ ใช่
ระดับนานาชาติมาแล้วเฮ้ยมันต้องสร้างยังไงมันต้องเล่นยังไง
ใช่ ไปเจอตัวระดับที่เล่น NBA มาแล้วก็เคยเจอใช่
เออ ระดับ top มาแล้วครับ
ไปเจอมาแล้ว
พวกนั้นคือกล้ามเนื้อเป็นก้อนๆเลยอย่างไหล่เงี้ยชอบมากเลยหัวไหล่นักบาสนี่สวยๆเออเขาเล่นยังไง
ไม่ ไม่ไหวครับเหมือนหัวเด็กเลยพี่ <laughs> ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราไปติดตามว่าน้องพีเนี่ยวันนี้รบกวนน้องพีสักคอร์สหนึ่งว่าน้องพีจะเล่นอะไรบ้างแนะนำให้เยาวชนหรือว่าเพื่อนๆน้องๆนะครับที่สนใจเฮ้ยนักบาสเท่หล่ออย่างนี้ต้องเล่นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามกันครับ
ครับ
โอเคสำหรับน้องพีนะครับเป็นนักบาสน้องเขาบอกว่าท่าแรกที่น้องจะแนะนำก็คือ
Lateral raise ครับไหล่พูดง่ายๆคือกล้ามเนื้อไหล่เพราะว่า ส่วนตัวผมคนตัวใหญ่แน่นอนต้องคุกวงในต้องไปสะบัดต้องไปอะไรกระแทกใน ไหล่มันเป็นส่วนหนาและส่วนข้างเวลาแบบ drive เข้าไปอ่ะใช่มันคือส่วนแรกที่โดนอ่ะผมว่าก็เลย
ปะทะ
สังเกตดูนักบาสอาชีพนักบาส NBA อ่ะหัวไหล่อย่างที่พี่วิทย์บอกไว้ข้างต้นว่าหัวไหล่แบบโอ้มันชัดมากมันใหญ่มากเพราะว่ามันเป็นส่วนปะทะใช่เลยสำคัญมากครับเลยจะแนะนำให้เล่นไหล่เนาะ
อ่า โอเค ครับผมงั้นรบกวนนะครับ
ใช่ครับ ท่าแรกก็หลักๆเลยนะครับ lateral raise เลย กางขึ้นมานะครับ โฟกัสที่ไหล่ครับพยายามยกศอกขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้นะครับ
แบ่งในเซตเหมือนกันใช่ไหมครับ
แบ่งเป็นเซตเลยครับเซตหนึ่ง10 ถึง 15หรือ8 ถึง 12แล้วแต่คนถนัดแล้วแต่น้ำหนักเลยประมาณ 3 ถึง
อันนี้
5เซตก็ได้
3-5 เซตอันนี้คือเป็นท่าแรกของกล้ามเนื้อไหล่เลยใช่ไหมที่น้องพีเล่นอันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นของน้องพีในสายของนักบาสนะครับก็เป็น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ละคนแต่ละสายมันก็มีเทคนิคไม่ค่อยเหมือนกันเนาะใช่ใช่
อันดับ ถูกต้องใช่ครับก็อย่างน้องพีเขาเสริมสร้างรูปร่างเพื่อในเชิงของพัฒนาศักยภาพของการเล่นกีฬาบาสเพื่อทำให้สูงทำให้น้องเนี่ยไปถึงระดับ
อันนี้จริงเลย ใช่ครับ
top ของโลกได้ถ้าเกิดน้องเขาสามารถรักษา อาการบาดเจ็บได้หายนะครับผมเชื่อว่าน้องเขาเนี่ยมีศักยภาพเพียงพออย่างมากเลยในการที่จะไปถึงระดับ top 10 top 5 ของโลกได้เลยอันนี้ก็คือเป็นกีฬาทีมนะครับก็คือต้องไปกับทั้งทีมเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับเล่น
ต่อไปน้องพีจะแนะนำเป็นท่าอะไรครับ
ก็กำลังขาเนาะเพราะบาสเป็นกีฬาใช้ขาเป็นหลักก็
อันนี้
leg press แล้วกันครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป
ใช่
ติดตามกันท่าที่สองนะครับ
ได้เลยป่ะ
เดี๋ยวเราไปตามกันที่อุปกรณ์ leg press ครับ อันนี้เป็นท่าที่น้องพีเล่นประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าบาสเป็นกีฬาที่ใช้แรงกระโดดวิ่งตลอดเป็นกีฬาที่ต้องใช้การเคลื่อนที่ตลอดครับบางทีเรา fast break ขึ้นไปด้านหน้าเร็วๆเสีย turnover มันก็ต้องวิ่งกลับมาแบบเร็วๆเพราะฉะนั้นกำลังขามันค่อนข้างสำคัญใช่ไปวิ่งในสนามอย่างเดียวมันไม่พอครับพี่
อีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากถามมากเลยน้องพีเป็นคนที่ซ้อม cardio เยอะไหมเพราะว่าพี่เชื่อว่าบาสเนี่ยมันต้องใช้เวลาเล่นเนี่ย แมตช์หนึ่งหลายนาที
อ่าใช่ประมาณ40นาทีโดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ย40นาทีเนี่ยมันต้องวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลง
ขึ้นลงตลอดใช่ไม่รวมต่อเวลานะใช่
เพราะฉะนั้นพี่ว่า น้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยมีผลต่อเรื่องความเหนื่อยแน่นอนเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าหัวใจเราต้องแข็งแรงปอดเราต้องแข็งแรงด้วย
มีมาก cardio ครับ
cardio จาก
ผม ก็ถ้าเกิดอย่างเข้ายิมก็จะมี cardio ตอนก่อนเล่นหรือไม่ก็หลังเล่นด้วยถ้าเกิดเข้ายิมสัก5ครั้งจะ cardio สัก2 ถึง 3ครั้งเพราะว่าแบบ save ไม่ให้กล้ามเนื้อมันหายมากเกินไปด้วยผมเป็นคน
อ๋ออันนี้ก็เป็นความรู้อีกอย่างนะครับฝากน้องๆนะครับถ้าเราออกแรง
ใช่ครับ
cardio นานๆเกินไปเหมือนลักษณะของพี่ตูนเราวิ่งนานๆเกินไป
ใช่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 
มัดกล้ามเนื้อมันก็คือพลังงานนะครับมันย่อยสลายกล้ามเนื้อไปด้วย
ใช่ครับ ใช่กล้ามเนื้อหายแน่นอน
เพราะนั้นก็ทำให้พอดีพอดีนะครับ
เพราะว่าหนึ่งในสาเหตุที่ผมไม่ cardio เยอะเพราะว่าผมเวลาซ้อมบาสผม burn ออกเยอะอยู่แล้วใช่ผมกลัวว่าถ้าเกิด
อ๋อ
cardio ทุกวันมัน เจ๊งแน่นอน
มันเกินความจำเป็นละ
ใช่ครับมีช่วงหนึ่ง
ทำลาย
cardio เยอะเพราะว่าหวังว่าเอ้ยกล้ามเนื้อมันจะ lean มันจะชัดเนาะสรุปคือผมมีอาการบาดเจ็บ
อ๋อ
สะโพกเริ่มล็อกแล้วก็เอ็นใต้หัวเข่า jumper knee เริ่มมีอาการบาดเจ็บเลยรู้สึกแบบมันไม่
อ๋อ
work แล้วเลย
อืม
ลดลงเลย
โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ท่าสอง
ใช่ครับ โอเคมา leg press
อันนี้คือเป็นท่าที่นักบาสต้องเล่นนะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ เราก็ดันขึ้นไปก่อนเลย
อันนี้น้องพีก็สาธิตให้ดูนะครับ
ใช่ครับ
กล้องจับด้านนู้นเลยครับมา
มา
สังเกตดูน้องพีเป็นคนที่สูงมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าขาน้องพีสมส่วนมากนะครับเป็นคนที่มีวินัยการเล่นขามากทีเดียวมาครับน้องพี
แล้วก็ย่อลงมานะครับไม่ต้องปล่อยลงเร็วนะครับค่อยๆปล่อย smooth ลงมา แล้วก็ดันขึ้นไปครับ แบ่งเป็นเซตเหมือนกันครับเหมือนเดิมเลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากโฟกัสให้มันมากขึ้นเล่นเป็น single leg จะดีมากเลยนะครับ drop น้ำหนักลง แล้วเล่น single leg อย่างนี้เลยนะครับทีละข้างเลย
อ๋อ อืม อันนี้
single leg
น้องเขาแนะนำได้ดีทีเดียว
ใช่ สองเซตสองข้างพอข้างนี้เสร็จก็เปลี่ยนข้างเหมือนกันครับ เล่นเก็บใช่ครับพอเก็บสองข้างเสร็จแล้วก็มาเก็บ
โฟกัสทีละค่า
single leg นะครับแค่นี้มันก็ผมว่า เปี้ยแล้วนะ <laughs> จริงๆแค่นี้ก็เปี้ยแล้วนะครับ
เออ ก็ คือน้องก็โฟกัสแล้วก็ทำแบบ negative ช้าๆด้วยทำให้ออกแรงกล้าม่เนื้อสมบูรณ์มากไม่กระแทกไม่กระชากไม่สวิงเพราะฉะนั้นได้กล้ามเนื้อเต็มๆเลย
ใช ใช่ครับ ใช่
ก็วันนี้รบกวนน้องพียืนอีกทีครับมาเดี๋ยวผมจะให้น้องพีเปรียบเทียบสรีระผมกับน้องพีดูว่าเกิดอะไรขึ้นดูรองเท้าเมื่อกี้ผมเตะตามากเลยดูเบอร์รองเท้า
โอเคครับ
น้องพีเท้าเบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์13ครับ
13
โอ้แปดเจ้า
13 US น่าจะ46ครึ่ง47ป่ะไม่ได้
ปกติหาซื้อรองเท้ายังไงครับเนี่ย
อะไรนะครับ
หาซื้อรองเท้ายังไงครับเนี่ย
pre-order จาก US อย่างเดียวเลยครับหายากในไทยหายากครับแต่ว่าหลังๆมาก็มีผู้นำเข้ารายใหญ่ๆที่เขามีเบอร์ใหญ่เยอะละ
โอ้แบ แบรนด์นะพวกแบรนด์ก็มีเบอร์อยู่
ใช่ครับเริ่มมีเยอะแล้ว
แล้วในไทยก็มีตัดด้วยใช่ไหมมีไหมมีแบบเอาวัด
ตัดอันนี้ผมไม่ทราบเลยมีแต่โซผมเคยสั่งตัดโซลองพื้นรองเท้าอันนั้นเคยแต่ว่ารองเท้าไม่เคยไม่มั่นใจ
เอาเหรอ เออ อ๋อโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องพีอย่างยิ่งเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับผมนะครับแล้วก็
ครับผม
สำหรับน้องพีเองก็มีอะไรจะฝากกันนะครับ
ก็อยากฝาก
ทางด้านสุขภาพทางด้านการออกกายแล้วก็กีฬาบาสที่น้องพีชอบ
ใช่ จะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องบาสหรือว่าเพาะกายหรืออะไรแล้วแค่ออกกำลังกายนะครับ อยากฝากว่าถ้าเกิดมีวินัยกับมันตั้งใจกับมันหรือว่าพอมีเวลานะครับทำให้สม่ำเสมอแน่นอน result ผลลัพธ์มันออกมาให้เห็นแน่นอนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปเลยคือ ขาดอะไรเล่นอันนั้นเติมอันนั้นนะครับอยากได้แขนใหญ่ก็เล่นแขนอยากได้ขาใหญ่เล่นขาแน่นอนมันก็มาแบบที่เรากระทำนะครับก็ลองดูนะครับฝากไว้ด้วย
วันนี้ก็ขอบคุณน้องพีเป็นอย่างมากครับที่แล้วก็น้องพีเป็นแบบอย่างสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ๆได้อย่างดีเลยก็เป็นอีกประเภทกีฬาหนึ่งที่ คนไทยเราเนี่ยหาตัวเด็ดๆยากเพราะว่าส่วนสูงเป็นปัญหาสำคัญคนไทยปัจจุบันนี้ส่วนมากสูงก็ผอม คือต้องเพิ่ม
ใช่
muscle นะครับทำให้เราสามารถที่จะไปสู้ระดับโลกได้
จริงครับ
วันนี้ขอบคุณน้องพีเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากครั
บ
ั
แล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับ
บ
Big Muscle Pro Way สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแล้วก็อยากให้ผมไปสัมภาษณ์ใครเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ทางด้านคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ